ผลการศึกษาวิจัยโดยทีมวิจัยของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในการทดสอบระดับภูมิคุ้มกันและความปลอดภัยของวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้นโดยเปรียบเทียบระหว่างการได้รับวัคซีนปริมาณ1ใน5ของโดสปกติเข้าใต้ผิวหนังกับการได้รับวัคซีนปริมาณปกติเข้ากล้ามเนื้อในกลุ่มประชากรทั่วไปจำนวน 95 คนหลังจากได้รับวัคซีนซิโนแวคมาแล้ว 2 เข็มซึ่งผลวิจัยเบื้องต้นพบว่าการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้นด้วยวิธีการฉีดเข้าบริเวณใต้ผิวหนังในปริมาณ1ใน5ของโดสปกติสามารถกระตุ้นภูมิคุ้มกันทั้งแอนติบอดีและทีเซลล์ได้สูงเทียบเท่ากับการฉีดวัคซีนเต็มโดสเข้ากล้ามเนื้อแบบปกติ โดยอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนซิโนแวคมาแล้ว 2 เข็มภูมิคุ้มกันจะอยู่ที่ประมาณ 128.7 BAU ต่อมิลลิลิตรและเมื่อรับวัคซีนแอสตราเซเนกาเป็นเข็มที่ 3 โดยวิธีการฉีดเข้ากล้ามเนื้อพบว่าภูมิคุ้มกันจะเพิ่มขึ้นเป็น 1,652 BAU ต่อมิลลิลิตร แต่ในกลุ่มอาสาสมัครที่ได้รับวัคซีนเข็มที่ 3 แบบฉีดใต้ผิวหนังร่างกายจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันระบบแอนติบอดีได้ถึง 1,300 BAU ต่อมิลลิลิตรซึ่งได้ใช้วัคซีนปริมาณ1ใน5ของโดสปกติ โดยความแตกต่างนี้ไม่มีนัยสำคัญทางสถิติขณะที่แอนติบอดีจะช่วยในการป้องกันไวรัสเข้าเซลล์ร่างกายแต่ถ้าไวรัสเข้าไปแล้วต้องใช้ทีเซลล์ในการจัดการจึงจำเป็นต้องมีการศึกษาในเรื่องของภูมิคุ้มกันกับอาสาสมัครทั้งสองแบบที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งสองกลุ่มซึ่งทั้งสองกลุ่มเมื่อถูกกระตุ้นด้วยโปรตีนหนามแหลมของโคโรนาไวรัสสามารถที่จะหลั่งไซโตไคน์อินเตอร์เฟอรอนแกมมาเพื่อกำจัดไวรัสได้ในปริมาณที่ไม่แตกต่างกัน ซึ่งการได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาเข้าใต้ผิวหนังแบบลดโดสปริมาณ1ใน5ของโดสปกติของกลุ่มที่ได้รับวัคซีนซิโนแวค2เข็มมาแล้ว 4-8 สัปดาห์หรือกลุ่มที่ได้รับมาแล้ว 8-12 สัปดาห์พบว่าระดับภูมิคุ้มกันทั้งการสร้างแอนติบอดีและทีเซลล์ไม่มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติทั้งนี้อาสาสมัครทั้ง 95 คนในโครงการวิจัยนี้ยังไม่พบอาการข้างเคียงที่รุนแรงทั้งหมดในกลุ่มที่ได้รับวัคซีนที่ฉีดเข้าใต้ผิวหนังมีผลข้างเคียงทางร่างกายเช่นอาการไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยน้อยกว่ากลุ่มที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อ แต่ว่ามีผลข้างเคียงทางด้านของผิวหนังเช่นอาการบวมแดงร้อนและคันมากกว่ากลุ่มที่ได้รับการฉีดเข้ากล้ามเนื้อซึ่งอาการดังกล่าวสามารถหายได้เองทั้งหมด